ครับสวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดี วันนี้ทีมงานคนสุรินทร์ทำดีเราก็ได้เดินทางมาที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เพื่อที่จะ ติดตามวันนี้ทราบว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านก็จะ กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนที่ท่านจะเดินทาง ไปรับตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ก็คือท่านผู้ว่าชำนาญชื่นตาตอนนี้ เดี๋ยวเราก็จะติดตามท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับ ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ประจำจังหวัดสุรินทร์ด้วยกันเชิญตามคุณสุรินทร์ทำดีไปด้วยกันครับ
จังไรครับน้ำตก
น้ำโพ
นะครับครับนัดขอพ่อนัด ทีมงานไว้อยู่สวัสดีครับ
ส่งอะไรตรงนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้
ครับขอพ่อ
เที่ยงบ่ายๆไปที่จวนอุบลต่อเลยครับ
เที่ยงไปทานข้าวที่จวนกันนายเที่ยงที่อุบล สวัสดีครับดร
จะเป็นผู้สนามไปเบิ่งน้ำ
ฝากเรื่องศูนย์พักพิงชั่วคราวหน่อยนะครับ
ใส่ชุดลุยมาเลย ครับ
ครับมีขาดอะไรก็ประสาน
แต่มาแต่ ละคนทรงใหญ่เดี๋ยว
เอาเงินมาจากไว้ให้หัวหน้าโกยถือไว้
นายฝากด้วยครับผม
ให้ไปแล้วเมื่อวานให้ไป
เลย ให้เบื้องต้นของประเทศ
แต่ยังไม่มีอะไรครับพอช่วยนายแกตื่นเต้นเองหลวงพ่อแกบอกแกเอานั้นอยู่แกถามแค่นั้นเองว่าอยากได้อะไรไม่บอกไอ้ของสดแกอยากได้หมดเลย แต่ก็ดีครับเดี๋ยว
จะได้ช่วยเขาบ้างเดี๋ยวเขาจะว่าเราไม่ดู
ครับดีแล้วครับ ครับนายมอบให้ท่านในอำเภอเมืองรับไปแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับนายครับ
ของอุบลเขาก็มา3 รอบแล้วนะเขาก็เบิกเงินราชการอยู่
เต็มยัง
ก็บริจาคมันก็เริ่ม ยากขึ้น แต่เข้ามาเยอะไง 3-4 พันรอบสุดท้ายนี่ 3-4 พัน
S25
แต่มาอยู่ไม่นาน
ไม่ก็ iPhone 17
มาอยู่ 2-3 คืนก็กลับ รู้ว่ามันไม่ได้ยิงต่อเนื่องนะ
ไปมาถึงเลยเขาตรงกัน
เอาพอ มาวันไหน
สุดไม่มีด่วน
พอ อาชีวะหรือมาวันไหน
มีแต่ AI ด่วน
คำสั่งยังไม่ออกเลยค่ะนาย
พูดประชุม
เห็นว่าคำสั่งเสร็จตั้งแต่วันที่ 1 กันยา
ว่า มันเขาจะเปลี่ยนมันเขาจะเปลี่ยนมาประเทศนี้
พอดีมีของร้อยเอก
ประชุมตอนรัฐบาลเขาอยู่ว่า
นะ ที่ร้อยเอกอุทธรณ์ค่ะ
รัฐมนตรีคนเดิม
อุทธรณ์ผล ของร้อยเอก
มีทอนอีกโอ้ ท้าทายอำนาจรัฐ
ค่ะอุทธรณ์ เอ้ยครูนี่เก่ง
เก่งนะ
ฟ้องร้องกันก็เยอะ
ฟ้องเยอะค่ะ
กินข้าวเถอะ
เดี๋ยววันนี้พอท่านไปเสียงานเลยครับ เรายังมีเวลาทั้งเย็นถึงเช้าพรุ่งนี้อยู่ ใกล้ๆก็ไปถ้าอยู่บ้านก็ไป
เพื่อนไป
ถ้าไม่อยู่ก็ไปที่อื่นต่อ
ครับ
ครับตอนนี้ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านชำนาญชื่นตานะครับ วันนี้ท่านก็จะ มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของจังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับ ตอนนี้ท่านก็ได้เดินทางเข้ามาที่ พระ คู่บ้านคู่เมืองของ ศาลากลางหลังเก่านะครับ
มาเชิญครับ
วันนี้ก็เป็นวันที่ 30 กันยานะครับ ครับตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นั้นก็เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกนะฮะ
ครับผม เพื่อสร้างสรรค์
เขาจะมาเล่นกันสองหมื่น
ไม่ใช่ความผิดของทางหน่วยงานของเจ้าหน้าที่
มันมาเป็นคุณกรนะครับ อ๋อย้าย
หอพัก balance ซ้ายขวาพอดี ได้บริษัทรวมระเบียง เคลียร์กันเคลียร์อยู่ว่าท่าน ไก่ที่เลือกกินนาน ถ้าอยู่ตรงนี้นายอำเภออยู่ไม่ค่อยได้เพราะว่ากัน
ดีเลยครับดีเลย
เชื่อผมนี่
ไปเร็วๆไปเร็ว
มันอยู่คนหาจังหวัดนี้ เจ้าหน้าที่น้ำมันนะ เจ้าหน้าที่น้ำมันนะ รอบ่ใครได้น้ำเขากันเลยครับ รอเลย ส่วนใหญ่พวก เก็บพวกน้ำ
ทีมงานเข้ามาได้แถวหลังแถวล่างก็ได้ แถวล่างก็ได้
ครับเป็นภาพครับ1 2 3ครับ1 2 3ครับ เรียบร้อยครับ
ใครมีงานมีนัดก็ไปทำงานเด้อไม่เป็นไร สามจุดนี้ก็ รอดแล้ว
จากรอดหาประกาศปุ๊บใหญ่ปั๊บ
รุ่นครับ รุ่นงานถ้าการลังไม่มัน
ครับตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับท่าน ชำนาญชื่นตาท่านก็จะ มากราบไหว้เสด็จพ่อร.5นะครับเพื่อที่จะ อำลาไปดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลนะครับ วันนี้ท่านก็ มา ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ประจำจังหวัดสุรินทร์นะครับ หลายๆที่นะครับ ตอนนี้ก็
อะไรก่อน ค่อย ได้ต้องทำร้ายจุดทูปก่อน
ตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์และท่านรองผู้ว่าท่านปลัดจังหวัดและก็ หัวหน้าภาคส่วนนะครับ ก็เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกนะฮะ
สันติภาพครับ1 2 3ครับ เรียบร้อยครับ
ครับตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านชำนาญชื่นตาท่าน ก็ได้เดินทางมาถึง อนุสาวรีย์พญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง เพื่อที่จะ มา กราบไหว้เพื่อที่จะอำลาไปดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีครับตอนนี้ ท่านผู้ว่าก็ได้เดินขึ้นไป บน แท่นที่จะกราบไหว้ ท่าน สุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะครับ ครับตอนนี้ก็ได้เก็บบรรยากาศ นะครับ ที่ อนุสาวรีย์สุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะครับ ครับตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านชำนาญชื่นตา ท่านก็ได้เดินทางมาถึงศูนย์ราชการ ของจังหวัดสุรินทร์หรือว่าศาลากลางหลังใหม่นะครับ เพราะท่านก็จะมา กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ประจำของศูนย์ราชการสุรินทร์ของเรานะครับ ก่อนที่ท่านจะเดินทางไปรับตำแหน่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลนะครับ ตอนนี้ท่านก็ จะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ในศูนย์ราชการของจังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับ
เพราะแต่ก่อนมันก็ดูไม่ต่ำหรอกแต่พอเราถมดินตรงนี้มันก็เลยมาต่ำตรงนี้เนาะ
เราเสริมข้างไปเยอะครับตอนปลูกต้นไม้
นี่ไม่เรากวาดตรงนี้ออกก็ได้
พอเราถมฐานะมามันก็เลยไหลมาอย่างนี้
มัน ที่ระบายน้ำไง คือปรับพื้นที่เฉย ไอ้นี่มันเป็นโนนนะ